บ้านนอกบ้านนาเฮา มาเบิ่งธรรมชาติ เบิ่งธรรมชาติบ้านเรา บ้านนอกเฮาก็ย่างหาอยู่หากินหาเก็บผัก คอนเทนต์บ้านๆ ทำคลิปแบบบ้านๆ ขอบคุณที่รับชมให้นะคะ FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ มาดูวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตัดต้นไม้ไปเฮ็ดอีหยังน้อนะ ตัดต้นไม้ไปทำอะไรคะ ตัดต้นไม้ไปเฮ็ดฟืน ไปเอาทำฟืนบ่ เพิ่นเอาง่าไม้มาทิ้ง เพิ่นเอาง่าไม้มาทิ้ง เพิ่นตัดต้นไม้เนาะค่ะ เพิ่นทำความสะอาดโรงเรียนแล้วเพิ่นก็เอามาทิ้ง เอาต้นไม้มาไว้ทำฟืนเนาะ คนก็มาเอาไปเฮ็ดฟืน ไปเฮาย่างเมือบ้านหาเก็บผักพี่น้อง หาเก็บผักไปตำส้มตำ บางไก่ก็หากินแมลง หากินแมลง ไก่ก็เดินหากินแมลงไป ข้างทางก็สิมีผักเนาะ เก็บผักไปตำส้มตำกินข้าวดีกว่า เพราะว่ายายจันยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ หาผัก ผักกระถิน นี่ก็กอไผ่บ่มีหน่อดอกพี่น้องยามนี้ ต้องหน้าฝนเนาะค่ะ กอไผ่ก็สิเป็นหน่อ ช่วงนี้ก็ไม่มีหน่อ มีแต่กอไผ่ ต้องรอให้ฝน หน้าฝนค่อยสิเป็น หน้าฝนถึงจะเป็น ข้างทางข้างบ้านเฮาก็สิมีเสียงนกขัน เสียงนก หาเก็บผักตามข้างทาง ผักข้างรั้ว ข้างสวน เสียงนก เสียงนกเขา นกเขาขันคู เก็บผักกระถินริมทางไปกินกับส้มตำเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ยอดกระถิน ยอดกระถินบ้านเรามีมดแดงด้วย มดแดงมาเกาะ เก็บเอายอดอ่อนๆ กินกับส้มตำเนาะ บ้านเฮาก็เมนูง่ายๆ เนาะค่ะ ส้มตำ เมนูที่หากินได้ง่ายๆ มีต้นมะละกออยู่หน้าบ้านนั่นแหละจ้ะ ยายจันก็สิไปสอยมะละกอ ตำส้มตำกินเนาะ มีมดแดงด้วย ผักหน้านี่ก็เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเป็น เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเพลี้ยเนาะ เพลี้ยลงเฮาก็กินบ่ได้เด้ ผักก็ได้ มันต้องเบิ่งดีๆ ต้นใดเพลี้ยลงก็อย่าไปกินเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอันตรายสำหรับสุขภาพของเรา เฮาก็หาเบิ่งต้นใดที่บ่มีเพลี้ยเด้อจ้ะ ต้นนี้ไม่มีเพลี้ย กินได้ ผักก็ได้ ผักก็ต้องดูด้วยเนาะค่ะ อันนี้มีแต่มด บ่มีเพลี้ยดอก มีแต่มดแดง มดแดงมาเกาะ เสียงนกเขาขันพุ้น อยู่ทางพุ้น นี่ยอดกระถินนี่ เก็บผัก กระถินริมทางริมรั้วเนี่ยนะ ยอดผัก ยอดผักไชยานี่ต้องเอาไปลวกเด้พี่น้อง ลวกกินกับส้มตำก็แซ่บเด้ เพิ่นสิออกหวานๆ เนาะ ผักไชยานี่ เอาไปลวกกิน ยอดไชยา บ้านเฮา เพิ่นว่าผัดก็ได้จ้ะ ผัดก็สิแซ่บคือกันเนาะ ผัดใส่หมูบ่ เอาไปลวกกินกับส้มตำ ยอดกรอบๆ หวานๆ นี่ ยอดใหญ่ๆ นี่หวานดีจ้ะ ผักไชยา ไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว ลวกให้สุกก่อนเนาะ กินดิบไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ผักชนิดนี้ต้องกินสุก ต้องทำให้สุกเนาะค่ะ ไปต้มไปลวก ทำให้สุกก่อนค่อยเอามากิน กินดิบบ่ได้ ผักบางชนิดเพิ่นบ่ให้กินดิบ ยางเพิ่นก็คันเด้พี่น้อง อันถืกมือเฮานี่ ก็อันตรายอยู่นะ ยางเพิ่นก็สิคัน สิเป็นคันคันมือ ยอดใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ ยอดอวบๆ มาท่งมานาก็เห็นผักก็เก็บเอาผัก นี่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าก็หอมๆ เนาะ นี่ผักกันตง ผักกันตงก็กินได้เหมือนกันนะคะ มีนี่ยอดผักตำลึงก็มี ผักกันตงก็เอาไปลวก กินได้เบิดพี่น้อง ผักประเภทผักบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเนาะ ผักกันตงนี่ก็เป็นผักโบราณ ไปอ่อมก็ได้ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว สามารถเฮ็ดเมนูได้หลายเมนูคือกัน ผักตามพื้นบ้านเฮา หาอยู่หากินตามรั้วตามสวนพี่น้อง หาเก็บผักบ้านๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณในการรับชมนะคะ ไป กลับบ้าน กล้วยหย่อนออกมาถนน เครือกล้วย วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะ